สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการสอนการเข้า Lazada Affiliate นะคะบนจอมือถือนะคะ หลังจากคลิปที่ผ่านมาเราได้ทำการสมัครผ่านมือถือไปแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็เข้าไปที่อันดับที่หนึ่งนะคะ เข้าไปที่ Google Chrome ก่อนนะคะ เข้าไปที่ Google Chrome แล้วเรา search คำว่า AdSense นะคะ AdSense lazada co th นะคะ ซึ่งหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าสมมติว่าเราไม่ติ๊กตัวนี้เอาไว้นะคะ หน้านี้มันจะกลายเป็นหน้าแบบนี้ก็คือหน้าที่มันจะเข้าไปหน้าแอปพลิเคชันของมันเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เราจะเอ่อก็คือมันก็คือต้องใช้อีกวิธีคือหนึ่งในการ gen ยุเอ่อ gen ลิงก์นะคะ ขั้นตอนแรกคือพอเราคลิกมาหน้านี้ใช่ไหมคะ ให้เราไปที่ สาม ปุ่มตรงนี้ก่อน แล้วเปลี่ยนเวอร์ชันเป็นเดสก์ท็อปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำการใส่ user password นะคะ หรือบางคนจำไม่ได้ก็คือสมัครผ่าน Google ก็ต้องจิ้มไปที่ Google นะคะ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบ พอเข้าสู่ระบบปุ๊บ มันก็กลับมาหน้านี้เหมือนเดิม ให้เราให้เรากลับไปที่หน้าหลักเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิดแอปพลิเคชันตัวนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปใหม่ อืม จะสังเกตว่าสังเกตว่ามันจะก็กลับมาหน้าหน้าเดิมนะคะ ให้เรากลับไปที่ Google Chrome เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า AdSense Lazada ตัวนี้นะคะ ตัวที่สอง adsense lazada co th slash question mark hybrid ตรงนี้นะคะ พอเราคลิกนี้ปุ๊บ อ่า มันก็จะเข้าสู่เหมือนหน้าเดสก์ท็อปเลย ซึ่งเมนูต่างๆ ก็คือเราก็สามารถเห็นตามปกติ อย่างเช่น อันนี้ก็คือเมนูทางด้านซ้ายก็คือเป็น bonus offer นะคะ ส่วนเมนูต่อมาก็คือ generic offer อะไรพวกนี้นะคะ คราวนี้ในส่วนของ Mark Curve เองเราจะเข้าไปเอาลิงก์ตรงนี้ได้ยังไงนะคะ ก็อันดับแรกเลยเราไปที่เมนู product linking นะคะ ให้ไปที่ bonus product ไปดูก่อนว่ามีไหมอ่า มันก็จะเข้าสู่หน้าตรงนี้ เราก็ให้ค้นคำแรกนะคะ แบรนด์นะคะ พิมพ์คำว่า M O R E แบรนด์มอนะคะ จากนั้นก็คือตัวค่าคอมมิชชั่นนะคะ ให้พิมพ์คำว่า หกเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะ เพราะว่าเรามันมีสินค้าหลายตัวนะคะ ในส่วนของร้าน Pavilion เนี่ย มันก็จะมี หกเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะเลื่อนลงมาดูแล้วก็ให้กดหาคำว่า search นะคะ อ่า เราหาคำว่า search ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ทำการกดเข้าไป ปึ้ง พอเรากด search ปุ๊บ มันจะดึงรายการสินค้าที่อยู่ในร้านของมอออกมา ก็คือร้าน Pavilion Mall นะคะ อ่า Pavilion Health อ่า มันจะมีตัวเซรั่มหนึ่งแหละ อันที่สองก็คือจะมีตัวนี้ ตัว ตัวแชมพู ตอนนี้คอมมิชชั่นมันยังอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ แต่หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ จะเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะอ่าสมมุติว่าเราจะไปที่ตัวนี้ก่อน อ่าเราก็ติ๊กคลิกเข้าไป สอง ตัวนี้นะคะ แล้วก็ทำการ get link ด้านล่างปุ่มด้านล่าง ซึ่งตัวนี้เราอาจจะใช้อ่าเราจะเอาไปโปรโมทที่ไหน แล้วก็เอาเป็น Facebook เป็น Facebook อ่าละ ศูนย์หนึ่ง อย่างนี้ก็ได้ก็คือเป็นตั้งชื่อเพจเราหรืออะไรก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ submit เข้าไป กด submit นะคะ ปึ้งอ่าพอกด submit มันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้ขึ้นมา เราสามารถ export เป็นตัว Excel หรือว่าเราจะเข้าไปที่ production list ก็ได้ ซึ่งตัวนี้มันจะเอา list ทั้งหมดที่เราเคย get link เอามาทั้งหมดนะคะว่าเออมีสินค้าตัวไหนที่เราเอาไปบ้างนะคะอ่าสมมติว่าอันนี้เราตั้งแต่เนี่ยมันจะมีเรียงให้เลยเนี่ยเป็นตัวที่เพชรนภา test อยู่นะคะ ก็อ่าเราเอาไปตัวล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเก้า นะคะ เราก็ get ตรงนี้ อ่ามันก็จะได้ลิงก์ตรงนี้มานะคะ เราก็ทำการ copy กดไอ้ตรงเครื่องหมายเนี่ย copy tag link ตรงนี้นะคะ พอเรา copy เสร็จปุ๊บ เราก็ยุบหน้าจอตรงนี้นิดนึง แล้วไปที่ตัวหน้าต่างนะคะ เราก็ทำการไป test ก่อนนะคะ เอาไปวางก่อนว่าลิงก์ตัวนี้มันเข้าไปในสินค้า ที่หน้าร้านจริงไหมอ่าอันนี้ถูกต้องนะคะ จากนั้นเราก็ทำการ copy ลิงก์ตัวนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ไปที่หน้าต่างอีกทีหนึ่งเพื่อไปที่ bitly dot com นะคะ ไปที่ bitly อ่า bitly dot com เพื่อทำการทำทำลิงก์ให้มันเล็กลงอะนะคะอ้อโทษทีก่อนที่จะมาขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเอาตัวเนี้ยไปติดที่ตัว root link ของเราก่อนนะคะ ในกรณีที่เราได้ root link มาแล้วนะคะ อันนี้นะคะในส่วนของ root link ของเพชรนภาเองก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ให้ copy ตัว root link ตัวนี้ก่อน ตัว c dot lazada dot co dot th จะมีตัว ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะคะ อ่ะก๊อปมาอย่างนี้ก่อนก็ได้อ่ะ copy คัดลอกนะคะ แล้วก็เอาลงไปข้างล่าง อ่า ลงไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดวางอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ อ่าปึ๊บ ปึ๊บ วางลงไป จากนั้นก็กลับไปที่หน้าต่างเมื่อกี้นะคะ ที่เราเอาตัวลิงก์ไป test ว่าใช่ใช่ Product ตัวนี้ไหม เราก็ทำการ Copy นี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการวางต่อท้าย ต่อท้าย ยู อาร์ แอล ตัวนี้ไปได้เลยอ่าวางลงไปนะคะ เพื่อให้การมั่นใจว่าเออมันเอามาติดแล้วมันใช้ได้หรือเปล่าอย่างนี้นะคะ ก็ให้คัดลอกตรงนี้ทั้งหมดไปอีกขั้นตอนหนึ่ง แล้วก็กลับไปแปะที่เดิม ปึ้ง แล้วก็กดไปนะคะอ่ากลับมาที่เดิมตรงนี้ อันนี้ถูกต้องเราเอา root link ไปติดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตัวนี้ จากนั้นเราก็คัดลอกตัวนี้เพื่อไปที่ตัว Bitly ไปที่หน้าต่างตัว Bitly ตัวนี้นะคะ เพื่อทำการ gen ลิงก์ให้มันเล็กลงนะคะ อันนี้คือแปะลงไปเลยอ่าแปะลงไปแล้วเราก็ทำการ get start อ่า get start นะคะ เราจะได้ลิงก์ตัวที่อ่ะอันนี้มันมีให้เราเสียตังค์เนาะแต่ว่าเราไม่เสียตังค์นะคะ เราก็จะทำการจริงๆอ่ะมันมันจริงๆตัวเนี้ยขอแนะนำให้แบบว่าเขาเรียกอะไรสมัครเอาไว้เลยนะคะ เพราะว่า ตัวเนี้ยมันจะทำให้เรา track ย้อนหลังได้ว่าเรามีการ ลิงก์ตัวเนี้ยที่เราสร้างเอาไว้เนี่ย สร้างเอาไว้เนี่ยค่ะมันมีการมีการคนกดอะเข้าไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็ให้อ่า create มาตรงนี้พอล็อกอินเข้าไปนะคะ ให้กดคำว่า create แล้วก็วางอ่าลิงก์เมื่อกี้เลยที่ยาวๆนะคะ แล้วกดทำการ create ตึง รอสักแป๊บหนึ่ง อ่ามันจะได้ลิงก์ข้างบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้นะคะที่เราจะไปใช้ อันนี้เราอยากเซฟเอาไว้เราก็เป็นเซรั่ม อ่า มักเฮิร์บอ่ะก็ได้ เซรั่มมักเฮิร์บ นะคะแล้วก็ทำการเซฟไว้นะคะ เพื่อจะมาดูย้อนหลังนะคะ จากนั้นเราก็ทำการ Copy ตัวนี้ อ่า Copy link ตัวนี้นะคะ Copy link Bitly ตัวนี้นะคะ หรือว่าอ่าเรา Copy ตัวนี้คัดลอกลิงก์ไว้ก่อน จากนั้นเราก็เอามา test อีกรอบหนึ่งนะ เพื่อดูว่า Bitly มัน gen ออกมาได้ เนื้อหาตรงนั้นเอ้ยได้ตรงผลิตภัณฑ์หรือเปล่าอ่าอันนี้ถูกต้อง จากนั้นเราก็กลับไปที่ Google Document ของเรานะคะอ่าอันนี้เคาะลงมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ อ่าเราก็ วันนี้ ขอแนะนำ ขอแนะนำ เซรั่มสมุนไพร สมุนไพร สูตรลับ ต้นตำรับ ตำรับ สามสิบ ปี อุดมด้วย สมุนไพร แปดชนิด อ่า อยากให้ทุกคนได้ลองกันค่ะ อะไรอย่างเงี้ย คนได้ลองใช้ กันค่ะ เราผมร่วง คันหนังศีรษะ คันหนังศีรษะ หนังศีรษะ ศีรษะ ดีขึ้น มากเลย อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆคลิกดูรายละเอียด คลิกดูรายละเอียดที่นี่นะคะ นะคะอ่ะเราก็แปะลิงก์ตัวที่เรา Copy ไปเมื่อกี้ค่ะ วางลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ไปเอารูปภาพนะคะ รูปภาพจากกลุ่มไลน์ของกลุ่มตัวแทนต่างๆเนี่ยมาใช้ได้ทั้งหมดนะคะอ่าเดี๋ยวอันนี้ Copy คัดลอกไว้นะคะอ่าเราก็ไปที่เพจหรือว่าไปที่ไลน์ของเราก็ได้อ่าสมมติว่าเราจะไปที่ไลน์ ไลน์ส่วนบุคคลก่อน หรือว่าจะไปไลน์กลุ่มไลน์ของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะอ่าเราจะไปอ่านที่ไลน์ส่วนบุคคลอ่าปึ๊บ หรือว่าไปที่ไลน์นี้ก็ได้ขายไลน์กลุ่ม Open ขายออนไลน์ ขายของออนไลน์อ่ามีตั้งพันคนเนี่ยเราก็ไป Copy อ่าไปหารูปสักรูปหนึ่งของเรามาได้ รูปผลิตภัณฑ์อ่าตัวนี้นะคะตัวเซรั่มเราก็เอาอาจจะเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ลงไป ตึงตึงตึงอืมจึงลงไปนะคะ อันนี้เขาก็จะมีปุ๊บอ่าเราก็วาง ตัวนี้ไปเลย อย่างนี้เป็นต้น อ่า อันนี้ก็คือเราโปรโมทเข้าไปในนี้ อ่า อันนี้ก็คือได้เหมือนกัน อ่า โปรโมทไปนะคะ อันนี้เขาก็ทำเหมือนกันเห็นไหมคะ Bitly เขาก็ทำ อ่า อันนี้ก็ทำเหมือนกัน แล้วก็โปรโมทเข้าไป อันนี้คือขั้นตอนแบบการนำไปโปรโมท หรือแม้กระทั่งว่า อ่า เราก็คือไปเอาผลิตภัณฑ์ อ่า ตัวหลายๆตัวก็คือไปที่เพจ อันนี้เพจ Facebook ก็ได้นะคะ อีกเพจหนึ่ง อืม แล้วก็ไปนี้ อ่า อันนี้ได้เหมือนกัน ก็ไปที่ Facebook ส่วนตัว หรือว่าเป็นเพจที่เราสร้างขึ้นมา อ่า สร้างขึ้นมา อ่า สมมุติว่าเราจะไปที่เพจ อ่า เพจ อ่า ออนไลน์ช้อปปิ้งโฮมก็ได้ อ่า โพสต์ไป อืม โพสต์ตรงนี้ อืม เราก็โพสต์ตรงนี้ไป ก็คือไปหารูปที่ที่เราเราได้มาจากในส่วนของตัวแทนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นะคะ ก็เดี๋ยวหารูปกันนิดนึง อืม ตึง อืม อ่ะ ตัวนี้ก็ได้สวยดี อ่ะ นี่จ้ะ อ่า อันนี้ก็คือเรียบร้อย เพราะว่าถ้าเราไม่เจน Bitly เนี่ย มีแนวโน้มว่า Facebook มันจะบล็อกหรืออะไรได้นะคะ แล้วก็โปรโมทไป ก็สามารถเข้าไปอยู่ในกลุ่มต่างๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อแนะนำหรืออะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะอ่ะอันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้ก็คือแปะ อ่าอันนี้โพสเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะก็คือขั้นตอนหลักๆนะคะในการนำ ลิงก์ของ ลิงก์ของเอ่อ มักเคิร์ฟเนี่ยค่ะไปทำ ไปโปรโมทในช่องทางต่างๆ ซึ่งลิงก์นี้มันจะดีอยู่ว่า พอเราทำไป root link เสร็จอะคนเข้าไปปุ๊บจะเก็บคุกกี้ไว้ สิบสี่ วันนะคะ แล้วก็เวลาคนไปที่หน้าหน้าร้านหน้าร้านที่หน้าร้านที่ที่ที่เข้าไปอะค่ะเขาก็ไปสั่งซื้อตัวอื่น เราก็ยังได้ค่าคอมนะคะอันนี้คือข้อดีของการทำ root link ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ